ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้เฮากะพาน้ำอ้อยกับบุญส่งของเฮาครับพี่น้องครับ เดินลัดป่าลัดทงมาบ้านควาญอ็อดครับ มาเล่นนำควาญอ็อดครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าเบิ่งว่าควาญอ็อดสิอยู่บ่น้อครับนี่ครับ แล้วเฮาก็จะไป เข้าไปหาควาญอ็อดจักหน่อยครับผม อ๋อ เบิ่งครับพี่น้องครับ ควาญอ็อดของเฮา มีคนอยู่บ่น้อ มีคนอยู่บ่ครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีคนอยู่บ่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว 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 นี่ครับ พอดีเลยครับผม โอ้ ควาญอ็อดมาแต่ไส โอ้ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งครับ นี่ครับผม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ ผมพลายโค้กกับพรทิพย์ก็ได้เข้ามาอยู่บ้านแล้วครับผม คุณครับ
บ้านนี้บ่มีงานบวชหรอกละ เขาไม่ได้บวช บวชบ้านผู้บุญ
อ๋อ ทางหน้ามาครับ ไอ้ ผมว่าสิมาขอข้าวกินได้ ไอ้ ขอข้าวกินนำได้บ่นอ
ฮะ
ขอข้าว ผมขอข้าวจักห่อจักปั้นได้ครับไอ้
เขายังบ่ได้หุงเลยเหรอ
อ๋อ อีกละ
วัดอยู่ข้างหน้า วัด
อ๋อ ครับผม
วัดเขาอยู่พุ่นเลยวัด
ครับ โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ บอกให้ไปวัดครับพี่น้อง
วัดเขามีหม่องพักอยู่วัด
อ๋อ ผมไปพักวัดเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ เขา เอ้า ยามแลงพระไปกินข้าวอยู่บ่
ฮะ
ยามแลงพระไปกินข้าวอยู่บ่พี่
พระเขาเหลือไว้ดิ
อ๋อ ครับ
เอาเลยฉันเวลาขึ้นหิวนะ
มีบุญมีงานอยู่ทางหน้าพุ่นล่ะติ
มี
ครับผม
บ้านนาพุ่นเลย
อ๋อ ครับ
มีงานแต่งมีงานหยังดอก
มาแต่ไสนี่พี่ มาแต่ไสนี่
มาแต่ทุ่ง
แยงตัวที่เฮ็ดนั่นเด้ ที่เขาว่าของที่อ่อนเด้ แยงเหรียญอันนี้
เอาอันนี้เข้าขึ้นแล้ว ลองบ่ล่ะ
ฮะ เออ ลองมึงก็ได้ตัว เอามาให้น้องลองแหน่ ว่าบุญส่งว่าได้
งามบ่นะ
มีบารมีใส่อันนี้แหน่จักหน่อยนะ พี่น้อง จักหน่อยนะ เดี๋ยวคอนเทนต์ถือให้เด้อครับ พอดีเดี๋ยวสิลอง เบิ่งใหม่ เพื่อนก็สมบัติเลย
เอ้า
อันนี้เป็นยังไงครับ
ใส่ได้บ่หลัง
ใส่ได้อยู่ครับ ครับ อันนี้ยังท็อปอะไรอยู่นี่ ตัวนี้นะ ครับ
เอ้า อีก เดี๋ยว มันคืออะไรวะ
ฮะ โอ้ มันก็เหยียบปั๊บอะไร มันแม่นต้นน้อยนี่ ต้นเสียแล้วพี่ อ๋อ
ทางเจ้าท่องมันออกเด้
ครับ โอ้ เท่เลยครับพี่น้องครับ ให้บ่นี่ ให้เลยบ่ครับ ฮะ ให้เลยบ่ครับ
ไปวะ ทำไมใส่
เอาไปหยังใส่บ่ได้
โอ้ มีแล้ว โอ้ พี่น้องครับ ผู้ใดอยากเห็นเลย พลายโค้กกับไอ้พลายบุญส่งไปเฮ็ดงานนำกันก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยครับ
โอ้ ติดต่องานมาครับบางที
ติดต่อมาทางคนวัดนะครับผม อยากเห็นสองคนนี้ ผู้ใดอยากได้เมียใหม่เอาผัวเก่า ติดต่อทางคนวัดเลยครับ เอ๋เข้าไปเฮ็ดงานให้ครับ
อ้าว
นักทางไม่งงนี่เลย นักยังนักโป่ง
เฮ้ย
เราว่ามาเลย
เออ
พี่ก็เลยเอาอันนี้เขามาครับ
ฮะ ตัวไหน
พลายโค้ก
เดี๋ยวพอได้แล้ว
สิย่อยนั่น อ๋อ ไม่ขมับบวมอยู่บ่เนี่ย
แม่นบ่
เออ
หาเรื่องก็เลยเอามา
โอ้ย สมัยนี้ไปกับน้องสาวเลย น้องชายคนนี้ถือกันเนาะ เอ้ย สองคนเนาะ ว่าน้ำลงกันเนาะ นุ่มปาน เพิ่นเลยเขาพอเดียวกันเด้อ ครับผม
เดี๋ยวเอาบ่ได้แล้ว ตัวไล่ตัว
อ๋อ
ขึ้นมา
เอ้า
การลำเลียงลำไร
นี่ครับผม พอดีพี่ออดเพิ่นก็ได้เอาพลายโค้กเข้าบ้านแล้วเนาะครับเนาะ อ้วนแฮงแล้วครับ เพิ่นว่าอาการเริ่มบ่อันนี้แล้วเนาะ
มับบวมเลยนะ
อ๋อ
การลำเลียงลำไรน้ำมัน
นี่ครับเบิ่งครับ ย่านพลายโค้กย่อยแล้วก็ย่านไล่กันไล่หยังยากอีกนะครับผม ต้องเซฟครับ ตรวจ นี่ครับผม
ไปให้งานต้องไปเอาตลอดไหมนี่ อาการบ่ดี อาการบ่สู้ดีมัน
ว่าอาการบ่ค่อยดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ พลายโค้กครับ การน่าเป็นห่วงครับมันก็มาเปิดให้นะครับ
พ่ออยู่ไหน พ่อไปไหน พ่ออยู่ไหน
ครับเบิ่งบุญส่งโง่ครับ ได้มา บ้านของควาญอ็อดเพิ่นครั้งแรกในชีวิตนะครับเนาะนี่ครับ ฮะ อ๋อ อันนี้ให้บ่ครับ ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่ครับผมโอ้ใครในแต่พี่นี่แหละโอ้ยอดขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ เป็นของฝากจากพี่ออดนะครับเนาะให้เฮามานี่ครับ <laughs> กำลังเฮ็ดบ่ครับนี่
แมน
อ๋อ
ใส่ดำไหม งามบ่
งามอยู่ครับ
นี่มันโง่เลยโง่ขึ้นมานี่เลย
<laughs> บ่ฟัง เอาอยู่ผู้เดียวบ่ครับนี่
แม่นเขาไปเที่ยว
อ๋อ เห็นไอ้อันนั้นอยู่ ว่าสิมาหาแต่เว้นพุ่นละย่ามาอยู่นี่ก็เลย
ไปได้
พี่เอามาแต่มื้อใดนี่ว่านบ่
นี่มามื้อนี้เที่ยง
อ๋อ
กำลังเขามันบ่ให้เขา นอนลงหมดเลย แต่นอนลง
โอ้
รองเท้าสิไล่กันเลย มันเลยเอาขึ้นเฮือนซะ
อาการบ่ค่อยดีครับผม
มันออกได้เลย ถ้ามันเซิงตัวแม่มัน
เซิงอีเดือนบ่ตัวนั้น อ๋อ
เฮ้ย พ่ออยู่ไหน อยู่ไหนอยู่
ใส่เกียร์ถอยนี่ เกียร์หน้า หาบุญส่งเซิงนี่ โอ้ นายขั้นนี่ ถอยดาบให้บุญส่ง
ครับ เบิ่งพาบุญส่งมา มื้อนี้สิฝากไอ้บุญส่งไว้ให้ควาญอ็อดเด้อครับ พี่น้องครับ เอาฝากไว้ในหม่องนี้นะครับ หม่องล่ามนี้ครับ พี่เบิ่งให้นำเด้อนี่ นี่ครับ
เดี๋ยวมีคนมาขอซื้อขาย
<laughs> ครับ ไปแล้วครับคุณ ครับ บุญส่งได้มา ปะ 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 เอ๊ะ โอ้ คันได้งายาวๆ คือของเพิ่นนี่คือสิดีเนาะ
เอาไปทอดใส่บึ้งนะ
<laughs> มานี่ตัวใดอยู่ป่าครับพี่ อ๋อ
เล่นมันง่าผู้มันสู้ พอตัดอีกแล้วนี่
โอ้ย เล่นคักโพดพี่
เล่นแล้ว เล่นเลย มันยามมันย่อยแล้วมันเก่งเจียว เป็นเส้นสั่งเล่น
<laughs> มื้อนี้ได้หยังกินแลงครับมื้อนี้ครับ
จักบ่ฮู้กัน เดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อ
ท่านฮู้ดอก ยังกินเล่นเนาะ ท่านให้หุงข้าวทาเพิ่นอยู่
เอ้ย พี่น้องครับ สิพามาเบิ่งควาญอ็อดเพิ่นหุงข้าวเลยครับ มื้อหลังครับผม
ล้างห้องเขา
มื้อหลังไอ้มาเฮ็ดกับข้าวกินนำเด้อมื้อหลังเด้อ
กินหยังกิน
นี่แล้วอยู่นี่แหละ ต้มปูต้มปลาไปซะแล้วเนาะ พ่ออันนี่ไหม ใส่หม้องว่าคือได้ว่าได้ปลาได้กุ้งว่า <laughs> กุ้งก็สิฟัดเสียกันเนาะ
ใส่ก็ใส่ก็ซั่นแหละ มีเวลายังบ่มีเวลาก็บ่ได้ใส่
นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้อง ตัวจริงต้องถอดเสื้อครับ
กำลังมาเลยนี่ กำลังขึ้นมาจากทุ่งนี่
อ๋อ
ว่ายน้ำ มีเฮือ เฮือเอาไปทางใดบ่
มื้อนั้นคือผู้หนึ่ง ไอ้ขี่เรือผู้หนึ่งคือว่ายน้ำหนีกันนู่นนั่น
บ่ได้ สอง ติงบ่ได้ มันสิล่ม เลยสองคนเรือมันน้อยเนาะ ติงอันนึงก็จุ่มเลย
น้ำมันเลิกกว่าพี่จะคือว่ายข้ามมา เลิกบ่
เลิกอยู่
แม่นเนาะ
ตรงกลางตรงฝั่งนี่ไปนี่
โอ้ อันนี้มันนั่นติพี่ มันบ่ให้เข้าเลยติ
โอ้
ประมาณอีกจักโดนว่าจังสิตกมันครับ
บ่ฮู้แล้ว ทับตัวแม่แม่ซี่เลย
อ๋อ
การมันบ่ดี
นี่ครับ วัดเขา
ทับตัวแม่แล้วมันเป็นรายการ
เอาทับกับตัวเมียครับ
การเรียนอะไรก็ขี่ขึ้นมา
อ๋อ เดี๋ยวผมปัญหาของช้างผู้ครับ ผู้ใดต้องระมัดระวังครับผมพี่น้องเบิ่งครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อน
ทับแล้วนะฮะ แท่นสั้นเขาทับแล้ว
มีหอกมีหยังครับเต็ม เสีย 9 ปี 10 ปีแล้วบ่นั่น มัน 9 ปี 10 ปีแล้วบ่ นี่ครับ พันทิพย์เฮาก็ท้องแล้วครับ ได้ 15 เดือนแล้วพุ่นว่า ได้ก็ฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วคลิปนี้ผมก็จะพาผู้ชมกลับบ้านก่อน ขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ